ผมจะมาเปิดตัวรถไถที่เป็นลายไฟนะผมลายไฟฟ้านะครับผม จะเป็นรถยังไงจะเป็นแบบไหนไปดูกันได้เลยครับผม เอ้ยไอ้นี่วันแรกที่มาเนี่ยวันแรกที่เปิดตัวแมปเนี้ย ตรงนี้เนี่ยคือมีน้ำนะครับแต่พอวันที่สองคือไม่มีเลยนะครับผมคุณผู้ชม ผมงงชิบหายไววอดเลยอุ้ยไววอดเลยเหรอ อะไรครับที่ฮัลโหล อ่ะแล้วทำไมพื้นนี่มันผสมกับพื้นหินพื้นทรายวะเนี่ยอะ โอ้เราสามารถปูหินปูทรายก็ได้นะแต่ว่ามันมันเป็นภาพที่สมสวยนะสมจริงอยู่นะ อ่าเราสามารถปู พวกเนี้ยอ่าไปได้นะครับหรือจะปูแบบนี้ก็ได้นะครับผมหรือจะปูแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้แต่แบบแบบนี้สวยกว่านะครับผม หรือแบบนี้ก็ได้นะปูตรงนี้ก็ได้ นะครับผมอ่าก็ได้แค่นี้นะนะครับผมเห็นไหม มันก็ ถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยแหละเนาะ ดูดิมีต้น <laughs> รอยใบไม้ด้วยเนี่ย เออดูผสมกงผสมกันนะครับ เอาแล้วใครมันมาเดินตรงนี้เนี่ย เฮ้ยเอาละครับผมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูรถใหม่นะวันนี้วิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมครับมันก็ไม่เชิงรถใหม่หรอกมันก็ออกมานานแล้วแต่ว่าก็เป็นรถที่ ลายไฟฟ้า ลายฟ้าผ่านะครับ โอ้ลายลายสายฟ้าไม่ใช่ลายไฟฟ้า ลายสายฟ้าเลยนะครับโอ้โหพระเจ้าเอ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเฮ้ยกล้วยทอดนะครับผม เราไปดูกันว่ารถคันนี้มันทำ option อะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เอ่อผมเห็นนานแล้วแหละผมเมื่อก่อนผม โอ้โห โอ้โหฟังจากเสียงดิคือเมื่อก่อนเนี่ยผมแบบว่า ไม่ได้เอามารีวิวก็คือมันมันมีวิดีโออื่นที่จะต้องอาถ่ายที่มันดีกว่านี้นะครับอ่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว <laughs> แล้วผมก็เลยเอารถหยิบรถคันเก่ามารีวิวนะครับ และนี่ก็คือรถใหม่ ลายสายฟ้าครับผม โอ้เราดูโครงดูเครื่องนี่เขาเปิดเครื่องไม่ได้นะครับ ตะแกรงนี่เจาะจริงนะครับ เนี่ยเรามองเห็นข้างนอกเนี่ยมันเจาะจริงนะครับ เนี่ยครับ เจาะจริงๆเลยเดี๋ยวเห็นไหม อ๋อโคตรดี โคตรดีโคตรอันตรายเออทำไมตรงนี้มันเล็กจังวะ จากเล็กไปหาใหญ่ อ๋อเขาวาดเครื่องไม่ค่อยละเอียดเขาก็เลยไม่เปิดให้เราโชว์นะครับผมเดี๋ยวดูภายในดิภายในไม่เปิดไม่ได้นะครับ ฟังเสียงสตาร์ทเครื่องกันคุณผู้ชม โอ้เสียงแบบนี้แล้วเดินหน้าจะแบบไหนครับเนี่ย เดินหน้าดิ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเหยียบคันเร่งเป็นพุ่งเลยว่ะ เกียร์ออโต้นะครับ โอ้ โหเฮ้ยจูเอา เกียร์ออโต้นะครับคุณผู้ชม อ๋อ อุ้ยอย่าเป็นพุ่งอย่าเป็นพุ่งเลยว่ะ เฮ้ย เอา อย่าเป็นพุ่งอย่าเป็นพุ่งเลย โอ้สุดยอดเลยว่ะ โอ้เดี๋ยวลองเอาไปไถนาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหวันนี้ เจอผมผ่านยี่สิบครับผม มาเราไม่ได้เล่นนานแล้วผ่านยี่สิบเนี่ยมาเอามาได้เลยเอามาได้เลยเดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวเจอผม เอามาได้เลยผ่านยี่สิบเอามาได้เลยเอามาได้เลย มาเจอไอ้หนุ่มรถสายไฟฟ้าผมสักหน่อยไป <laughs> พ่อหนุ่มสายไฟฟ้าผมนะต้องต้องมีสายไฟฟ้าด้วยนะไม่ใช่พ่อหนุ่มสายไฟนี่ไม่ใช่นะอันนั้นอันนั้นตลกเลยนะ ต้องเป็นพ่อหนุ่มสายไฟฟ้าโอ้ย ดุดันจ้าดุดันจ้า เออ พ่อหนุ่มสายไฟฟ้าครับเฮ้ยไฟฟ้าแล้วกันครับ นี่โอ้โห สายไฟฟ้าครับผมโอ้โห ดูเอ้ยสายฟ้ามันโอ้โหสายไฟฟ้าอะไรเรา พ่อหนุ่มสายฟ้า เออสายฟ้านะครับผมดูดิ ดูดันจาดูดันจานี่ก็คือจอห์นเดีย อ่า จอห์นเดียอะไรวะเนี่ย ผมงงมากเลยอะ option ไม่มีนะ ไถได้อย่างเดียวนะครับผมโอ้หนุ่มสายไฟฟ้า นี่สายไฟฟ้าฟาดนะครับผมเฮ้ย อ่าลายลายสายฟ้าเออลายสายฟ้าลายสายไฟฟ้าบ้าอะไรเรา พ่อหนุ่มลายสายฟ้าเออลายไม่ใช่สายไฟนะสายสายไฟนะไว้ต่อปลั๊ก <laughs> พ่อหนุ่มลายสายฟ้าฟาดนะครับเจอกับอ่า ผ่านยี่สิบหน่อยจะเป็นลายนะครับคุณผู้ชมครับ นี่มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหสายไฟสายฟ้าฟาดว่ะคุณผู้ชม มาครับมาครับดีดี พ่อหนุ่มคนนี้มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ครับผม มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ ไปได้ปะเนี่ย เอ้ยอะไรมันกัดวะเนี่ยโอ้ปะโถเอ้ย มาครับมาครับพ่อหนุ่มสายฟ้าฟาดแล้วกันนะผม ลายสายฟ้านะไม่ใช่สายไฟนะ ลายสายฟ้าฟาดพ่อหนุ่มสายฟ้าฟาด พ่อหนุ่มสายฟ้าฟาดเฮ้ย มาดิมาดิ นี่ไอ้โอ้ย เฮ้ยกับล่วงกับล่วงกับล่วง เฮ้ยโอ้ย นี่สำหรับคนชอบรถไถชอบรถไถดูรถไถชอบรถไฟดูรถไฟชอบรถขุดดูรถขุดละกันนะครับผมชอบรถดำก็ดูรถดำนะครับผม ไม่จำเป็นต้องดูทุกวิดีโอก็ได้นะนะดูแค่วิดีโอรถที่เราชอบ ก็ได้นะครับ มานี่ดิพ่อหนุ่มสายฟ้าพ่อหนุ่มสายฟ้าฟาดเจอกับผานยี่สิบเนี่ยจะเป็นไร อืดโอ้โหฝุ่นตลบอบอวนเลยคุณผู้ชม อืดอืดโอ้โหโอ้โหโอ้โหติดแล้วเหรอ โอ้ยังไม่ไปถึงไหนเลยลูกพี่ เดี๋ยวก่อน เอาเฮ้ย โอ้โหยังไม่ไปถึงไหนเลย เอ้าอะไรมันกดค้างอะไรมันกดค้างมันก็ยกเท้าขึ้นอะไรที่จะยกทำไมน่ะ โอ้พระเจ้าเอ้ยคันใหญ่ซะเปล่าเนาะพี่เนาะ โอ้คันใหญ่ซะเปล่าปะโถ อุ้ยอะไรของพี่วะเนี่ยโอ้อะไรวะ คันใหญ่ซะเปล่าโอ้หลุมแรกก็เอาแล้ว นี่ดูเขานี่ดูน้องเล็กเขานี่ นี่ดู ดู ดูดูดูดีดีดูดู นี่ดูเดือด นี่อืด เดี๋ยวผมจะดันขึ้นนะครับ อันนี้พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มล้อ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาโอ้โหเดี๋ยวผมก็นึกว่าไอ้ตัวนี้มันจะชนกัน อุ้ยแล้วดูหน้าแม่งโคตรดุอ่ะคุณผู้ชมดู daytime ดิโคตรดุเลยอ่ะ <laughs> หน้าแบบดุมากเลยเนาะ โอ้เขาทำหน้าได้แบบดุเออนี่ก็ทำหน้าได้แบบดุมันเหมือนเป็นตาเหมือนเป็นตาเลยนะครับ รถก็ดูเหมือนมีชีวิตนะครับ อืดไปไปไปโอ้นี่ก็แรงเหมือนกันนะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะนี่ก็แรงเหมือนกัน พ่อหนุ่มสายฟ้าฟาดนะครับผม อันนี้พ่อหนุ่มล้อเหล็กกลมนะครับ เฮ้ยโอ้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยพี่ ผมดูดูมีตัวนี้หมุนด้วยนะครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ยนี่ผมมาทำอะไรเนี่ยพี่ โอ้นี่ผมมาเปิดตัวรีวิวรถไถ แบบโหดๆดุๆดันๆ โอ้โหพี่เอาไปพี่โอ้โห ผมไปตั้งแล้วไอ้สายฟ้าฟาดเนี่ย ไอ้สายไฟฟาดมากกว่า ลายสายไฟ รถไถลายสายไฟครับผม โอ้โหแม่งแบบ แค่นี้ยังไปไม่ได้เลย อ่ะไหนดูดิไปได้ไหมเออไปได้แล้ว เอาใหม่เอาใหม่ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่นะกลายเป็นสายฟ้าเหมือนเดิมแล้วอ่า นี่หือหือกลายเป็นสายฟ้าดุดันเหมือนเดิมแล้วคุณผู้ชม ดุดันครับผมนะนี่นี่นี่ นี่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  อีนี่นี่เป็นไงนี่เป็นไงโอ้โหดูฝุ่นดิ ฮึบยุย ฮึบโอ้โหโอ้ย แรงจัดคุณผู้ชมแรงจัดเออโอ้โห อู้อู้สายฟ้ามันดุจริงๆเว้ยเฮ้ย เออเออเออหลุมหลุมมันแถบเอาเอาเฮ้ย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  อ่ายังมาได้ครับโอ้โห ยังมาได้ครับโอเคยังผ่านได้ครับยังผ่านได้ครับจังหวะนี้ครับว่ายังไงครับโอ้โห อือขนาดวันนี้ฝนไม่ตกเลยเนี่ยถ้าฝนตกจะขนาดไหนเนี่ยนั่นไง ถ้าฝนตกจะขนาดไหนเนี่ยพี่เอาเดี๋ยวพี่พี่พี่ไปเริ่มต้นมาตั้งแต่ฝั่งนู้นไป นี่ขนาดฝนไม่ตกนะยังขนาดนี้นี่ขนาดนี้ยังขนาดนี้นี่ขนาดนี้จะขนาดไหนเนี่ย เออ พ่อหนุ่มสายฟ้าฟาดเอ้ย พ่อหนุ่มไอ้สายไฟฟาดนะผม นั่นไงเป็นสายไฟแล้วนะ เมื่อกี้เป็นสายฟ้าอยู่ตอนนี้เป็นสายไฟแล้ว จืดโอ้โห โอ้ยหนอ โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเดี๋ยวกันนะ มันไม่มีผ่านหน้าไงคุณผู้ชม โอ้โหอะไรครับเนี่ย ถอยดิเอาผมกดถอยอยู่เนี่ยเอา เอาเฮ้ยนี่มันอยู่เกียร์อะไรเนี่ย เอาเรื่องผมกดถอยอยู่คุณผู้ชมเห็นผมเหยียบคันเร่งไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอารถพังเอา เอาผมเอาเกียร์ถอยเป็นไรอ่ะเอา เอาเฮ้ย เอาเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ เอาทำไมมันเดินหน้าเองอ่ะ เอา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  เอาทำไมรถมันเดินหน้าเองอ่ะผมไม่ได้กดเลขสามสักหน่อยเอ้าผมยังไม่ได้ทำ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 อะไรเลยเนี่ย นี่ผมกดเบรกไว้นะเนี่ยเอาเฮ้ยเอาชิบหายแล้วเอา เอารถลวนไปหมดแล้วคุณผู้ชม เอาเฮ้ยชิบหายแล้วเอา เอารถลวนไปหมดแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวกันนะ รถมันเร่งเองอ่ะ อ่าถอยได้แล้วโอ้โหมันรถเป็นไรวะเมื่อกี้ เฮ้ยรถเอ้ยรถไอ้ไอ้สายไฟ สายไฟลูกพ่อ โอ้โห เอ็งไม่น่าใช่สายฟ้านะเอ็งน่าจะเป็นสายไฟมากกว่านะเนี่ย อือถอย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  อือโอ้โห ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม สายไฟคุณผู้ชมสายไฟไม่น่าไหวว่ะ โอ้ไม่มัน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 ไม่ไหวแม้แต่นิดเดียวเลยอ่ะ โอ้โหไม่ไหวแม้แต่นิดเดียวเลยเว้ย อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงแล้วกันนะครับ เฮ้ยผมงงตรงรถที่มันถอยไม่ได้แล้วก็เดินหน้าเองนี่แหละ งงนานมากนะครับผม วืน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 ไปเลยครับไปเลย เดี๋ยว เลี่ยนแม่งจะอ้วกชิบหายเลยว่ะ กินอะไรมาเลี่ยนจะอ้วก เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมไปกินน้ำก่อนนะแป๊บนึงนะจะอ้วกอ่ะนี่พักพักเบรกแป๊บนึงนี่ได้นมหลานมากินนะผม พักเบรกอ่าระหว่างดันครับผม ระหว่างไถนะครับผม มา มีพลังแล้วมีพลังแล้ว มีพลังแล้ว มันติดอะไรนักหนาเนี่ย ไอ้นี่เปิดปิดไฟได้พี่ อ๋อพี่ไม่ได้เปิดได้ปะ โอ้โหมาวันนี้ข้าต้องเฉิดวันนี้ข้าต้องได้เฉิด วันนี้ข้าต้องดัง วันนี้ข้าต้องได้เฉิด วันนี้ข้าต้องดัง ข้าต้องดังวันนี้ อือหืออือหืออือหือ ไถแบบรัวๆเลยคุณผู้ชมอือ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  เรียบร้อย เรียบร้อยปะเนี่ยโอ้ อะไรปะเนี่ย ผมกำลังงงยิ่งหายเลย อะไรครับเนี่ยฮัลโหล อืดอืดอืด โอ้โห เอาเอาเอามาเอาเอาเอามาได้อยู่เอาเอา เอาเอาเอา เออ โอ้ อืด อุ้ยอุ้ยอุ้ย มึงจะไปไหนเนี่ย โอ้โห อู้ผมชอบเสียงดับเครื่องมากเลยนะ เสียงดับดับดับและสตาร์ทอ่ะนะ ดีมากเลยอ่ะ โอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ ดีครับแต่ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะ